ดี
เป็นไงบ้างครับไฟต์นี้
ไอ้นี่ก็เตรียมตัวมาดีไปนี่ซ้อมมาถึงนะ
เตรียมตัวมานานเท่าไหร่ครับ
ก็ตั้งแต่ชกแล้วประมาณ2 เดือนนะ ประมาณสอง
ครั้งที่แล้วเป็นไงครับผลงานครั้งที่แล้ว
ครั้งที่แล้วก็ แพ้ครับเพราะว่าประสบการณ์ยังบ่ทันคุ้นชินในเวทีก็เลยแพ้ไป
กับเรื่องนวมเล็กเป็นไงมันส่งผลกับคุณไหมครับไฟต์แรก
ส่งผลครับให้เลยเพราะว่าเรายังไม่ถนัดครับนวมเล็ก
ครับ อือฮึ อ๋อคุณไม่ถนัด
อ่า
ตอบเป็นภาษาบ้านเลยได้เลยนะไม่เป็นไรก็คือมันไม่ถนัด
อ่า ครับผมเพราะว่ารอบแรกครับมันยังไม่ถนัดมันยังไม่ชินครับแต่รอบต่อไปมันก็เริ่มใส่ตู้
อันนี้ไม่ถนัดก็คือแบบเราใส่ต่อยเองก็ไม่เต็มมือหรือยังไงครับ
ครับเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกเลยมันไม่ถนัดครับเพราะว่าเรายังขึ้นครั้งแรกตื่นเต้นเวทีหน่อยครั้งแรก
อ๋อตื่นเต้นด้วย
ครับผม
แล้วพอเราโดนอาวุธของคู่ต่อสู้ในครั้งแรกที่เราโดนอาวุธคู่ต่อสู้เป็นไงครับเรารู้สึกยังไงบ้างมันหนักกว่าปกติไหม
ก็ ครั้งแรกก็หนักอยู่เพราะว่าเราก็เก็บประสบการณ์ที่โดนครั้งแรกเอาไป แก้ไขครูฝึกอะไรเขาแก้ให้ครับเพราะว่าครั้งแรกว่าเราผิดพลาดตรงไหนมาครับทีนี้ก็มารอบสองทีนี้ก็มาคือแจ้งเกิดได้ครับ
ครับก่อนชกนี่เรามั่นใจมากน้อยขนาดไหนครับ
เพราะมันใจเต็มร้อยอยู่ครับ
ว่าจะน่าจะผ่าน
ครับมันจะผ่านครับ
คิดว่าเกมมันจะจบมาแบบนี้ก็คือชนะคะแนนหรือว่า
ทีแรกก็หวังถึงน็อกนะครับแต่ว่าน้องอึดจริงครับไม่ลงสักที
จังหวะไหนช่วงไหนครับที่เราคิดว่าแหมน่าจะได้โอกาสน็อกเขาได้มีไหมฮะ
จังหวะน้องเขาก้มลงครับแต่เรา แบบเขาก้มลงแล้วเราจะฟันเขาแล้วก็หลบซ้ายหลบขวาแล้วก็ จะแบบจะโดนทีไม่โดนทีครับเขาก็เป็นเขาเลยเหมือนคล้ายว่าเขาหนีตายอยู่ครับ
แต่เพียงแต่ว่าเราตาม follow ไม่ได้ต่อเนื่องอะเนาะ
ใช่ฮะ
ถ้าต่อเนื่องอันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นสักช่วงยกไหนครับ
ยกสองมันยกสองขึ้นยกสามประมาณนี้นะครับมันกลางยกครับ
การมาต่อยวันครั้งนี้นี่เป็นครั้งที่
ครั้งที่สองครับ
เป็นไงบ้างครับความรู้สึกในครั้งนี้
ครั้งแรกก็แพ้ครั้งนี้ก็ชนะก็ดีแต่ว่าครั้งหน้าน่าจะดีกว่านี้คิดว่านะเพราะว่าเก็บประสบการณ์ลงไปปรับปรุงใหม่ครับผมว่า ผิดพลาดตรงไหนผักพงตรงไหนก็ไปแก้ไขใหม่ครับผม
นวม4 ออนนี่เป็นไงครับมันทำให้เรา ถึงตอนนี้แล้วมันทำให้พลังหมัดเรามี
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าโดนแล้วทนได้ครับเพราะว่าโดนมาสองครั้งนะครับสะสมรู้แล้วครับ
แล้วพอเราต่อยออกไปนี่เป็นไงครับมันรู้สึกยังไงเต็มไม้เต็มมือขึ้นไหม
ครับแต่ว่าแต่มือขึ้นครับ
ดีกว่านวมปกติไหมครับ
ก็ดีกว่าอยู่แล้วครับเพราะว่า ถ้าโดนน็อกก็น่าจะได้เยอะครับ
<laughs> แต่เยอะคือโบนัสใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> อ่ะโอเคครับเราตั้งความหวังอะไรเกี่ยวกับวันลุมพินีไว้บ้างครับ
ตอนนี้ก็ ทำฟอร์มครับทำฟอร์ม สร้างประสบการณ์ได้เยอะครับเพราะว่าเรายัง น้องใหม่เข้าวันอยู่ครับ ประสบการณ์ยังไม่ถึงจะไป อะไรครับก็ยังเก็บประสบการณ์ไปก่อนเรื่อยๆครับ
ถ้าพูดถึงตอนนี้ก็ครั้งที่สองแล้วเนาะ
ครับผม
เมื่อกี้พูดถึงเรื่องการสร้างประสบการณ์ถ้าพูดถึงตัวเราเองถึงตอนนี้แล้ว มีอะไรมันต้องแก้ไขหรือปรับปรุงอีกครับ
ความเร็วครับ ความเร็วแล้วก็มีลูกเตะเพราะผม รู้สึกว่ามีแต่หมัดมีแต่ลูกหนักแต่ว่าความเร็วไม่ได้ครับ
อือฮึ
ต้องไปให้ครูแล้วก็ให้โค้ชเขาฝึกซ้อมความเร็วให้ครับ
อือฮึ
น่าจะเนี่ยลูกเดียวลูกทนลูกหนักก็มีแล้วแต่ยังขาดความเร็วอย่างเดียวครับ
อืมก็คือเรื่องของ speed
ให้ความ speed ความเร็วครับความ ออกก็ต่อเนื่องครับยังไม่มีครับ
หลังจาก
ไฟแรกเจอใครครับ
ไฟแรกเจอกับแลมบองครับ
คาใจไหม
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ผมได้หมดครับผมแล้วเขาจัดมาผมก็ชกครับผม
พี่ใหญ่
พูดถึงเนี่ยหลังจากไฟล์นี้แล้วเราจะไปฉลองชัยที่ไหนครับ
ตอนนี้ยังไม่รู้ครับ <laughs> ก็ต้องที่ค่ายมวยนะครับเรารอหัวหน้าค่ายพากลับที่ค่ายครับเพราะว่าน้องๆพี่ๆอยู่ค่ายก็
อืม
รอเชียร์แล้วก็กลับไปก็ฉลองครับ
มีโครงการจะกลับไปฉลองที่บ้านเกิดไหมครับ
ที่เรนูครับที่ค่ายเรนูครับ
อืมที่ไหนนะฮะ
ที่เรนูนครครับอำเภอ
เรนูนครที่จังหวัด
จังหวัดนครพนมครับผม
อ๋อนครพนมเหรอฮะ
ครับ
ไม่มีข้ามไปฝั่ง
ก็มีอยู่ครับมีอยู่ครับ
อันนี้ฝั่งลาวนี่คือเป็นบ้านเกิดเราเลยฮะ
เป็นบ้านเกิดครับแต่ว่าค่ายอยู่เรนูครับผม
อ๋อค่ายที่แบบสร้างสรรค์เราเลยเนี่ยที่เรนู
ใช่ค่ายที่สร้างสรรค์ครับที่มีชื่อเสียงก็มาอยู่กับผู้ใหญ่ไก่ครับผมที่มีชื่อเสียงครับผม
อืมแล้วเราก็อาจจะข้ามไปที่ประเทศลาวด้วย
ที่บ้านครับใช่
เราเกิดที่ไหนครับเราเกิดที่หมายถึงแขวงหรือว่าเมืองที่เกิดครับ
ผม เกิดที่แขวง จำปาสักครับปากเซเมืองโขงครับ
อืมจำปาสักปากเซ
ครับผม
อ๋อ เออเราเริ่มชกมวยเนี่ยครั้งแรกๆเนี่ยตอนอยู่ลาวเนี่ยอายุเท่าไหร่ครับ
น่าจะเรียนป.5 ประมาณป.5 เนี่ยผมประมาณป.5 เนี่ยครับ
11 ปีเนาะ
ป.4 ป.5 ประมาณนี้นะครับแต่ว่าครั้งแรกก็ยังไม่จริงจังเท่าไหร่ครับเพราะชกไปเล่นๆเฉยๆครับ
ตอนนี้ได้ค่าตัวเท่าไหร่
ก็น่าจะประมาณยังไม่รู้ครับผม
ตอนเด็กเลยตอนเด็กครั้งแรกเลยค่าตัวเท่าไหร่
ตอนเด็ก ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ 100นะครับผมถ้าเปรียบเป็นเงินไทยนะ
ประมาณ100 100 บาทเราเนี่ยนะ
ครับประมาณ 100 ใช่ครับ
นั่นเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกครับ
ถ้าเกิดย้อนกลับไปนี่สักกี่ปีแล้วครับ ครั้งแรก
น่าจะ10 กว่าปีได้ครับ
10 กว่าปีแล้ว
ครับ
มีอะไรจะสุดท้ายนะครับมีอะไรจะฝากบอกถึงบรรดาแฟนๆมวยที่เขา รอเชียร์เมืองลาวแล้ววันนี้ก็ทำได้ผลงานได้ดีมาก
ก็ฝากพี่น้องสปป.ลาวเนาะที่มื้อนี้เมืองลาวก็ แจ้งเกิดได้ไฟหนึ่งอีกสำเร็จก็ขอขอบใจหลายทั้งแข็งจำปาสักแล้วก็คนที่ขาดไม่ได้ก็คือผู้ใหญ่ไก่ครับเจ้าของค่ายมวยเกียรติธงยศแล้วก็ประธานเอกบางไทรครับแล้วก็ครูเจี๊ยบ แล้วก็น้องทีมงานมาเชียร์ที่เวทีครับผมวันนี้ก็ทำหน้าที่ถึงว่าอาจจะไม่เต็มร้อยแต่ก็เต็มที่ครับ ขอบคุณน้าหมายด้วยครับ
พูดภาษาลาวเลยพูดภาษาลาวพูดภาษาลาวทิ้งท้ายหน่อย
ขอบคุณพี่น้องสปป.ลาวเริ่มมื้อนี้ก็ แจ้งเกิดอีกหนึ่งไฟต์เนาะไฟต์หน้าก็เฮ็ดให้เต็มที่กว่าเก่า
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับหวังว่าไฟต์หน้าจะได้โบนัสนะ
ครับผม
ไฟนี้เจ็บตรงไหนบ้างเนี่ย
มาได้
ได้ค่ะ ขาครับ นี่ครับ
เซ็นใช่ไหมเซ็น